ต่อต่อกัน อี พี ที่สองนะกับเจ้า KUBOTA L สี่เจ็ดศูนย์แปดตัดหญ้าสวนปาล์ม อายุเอ่อแปดปีจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็มาต่อกันกับเจ้า L สี่เจ็ดศูนย์แปดนะตัวแรงประจำช่องเรากันเลยทีเดียวเชียวนะครับ รถแทรกเตอร์คู่ใจในหัวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะในหัวไม่ไม่เคยขับนะ ส่วนมากเราก็จะขับขับนะครับ ในการตัดหญ้าหว่านปุ๋ย ไถดินเจาะหลุมครบเครื่องนะครับนี่รถไถเดี๋ยวนี้ครบจริงๆ นะก็แปลงนี้เราตัดหญ้า เตรียมนะครับตัดหญ้าเตรียมที่จะ ใส่ปูนโดโลไมต์นะครับ นะระหว่างปูนโดโลไมต์กับ ปูนขาวนะใส่ปูนอะไรดีนะ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ใส่แต่ โดโลไมต์นะปูนขาวเคยเอาไปหว่านทีนึงหนึ่งแล้วนะโอ้โหแม่เจ้าหว่านก็ยากนะ มันค่อนข้างที่จะ แข็งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่ปูนขาวที่ผมซื้อไปหว่านเออปรับสภาพดินที่สวนทุเรียนเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าไม่ไม่ค่อยผ่านนะปูนขาวเนี่ย นะมันเป็นปูนร้อนปูนอะไรก็มันไม่รู้เหมือนกันนะแต่อยากรู้รายละเอียดเนี่ย ก็ไปหา ชมกันได้นะในช่อง YouTube นะก็ เกี่ยวกับพวกเกษตรอะไรพวกนี้นะผมก็ไปหาดูเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าใช้กับสวนปาล์มนะ ปูนที่เหมาะสมที่จะใช้กับสวนปาล์มเนี่ยก็น่าจะเป็นปูนโดโลไมต์นะครับ ก็เห็นเขาใช้กันเยอะนะส่วนตัวผมเนี่ยก็ใช้เหมือนกัน นะสวนในหัวเนี่ยใช้ใช้ได้เลยนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตันเลยนะ ก็ต้นหนึ่งเนี่ยเราควรจะใส่ห้ากิโลนะ หว่านรอบรอบสูงพุ่มก็ได้นะ หว่านที่กองฟางก็ได้นะหว่านได้หมดเลยนะปูนโดโลไมต์นะครับ หรือว่าใช้รถไถหว่านก็ได้นะแต่ต้องดูลมไม่ดีนะถ้าใช้รถไถหว่านเนี่ยต้องดูลมนะลมสงบสงบถึงจะหว่านได้นะแม่เจ้าบอกได้คำเดียว คละคลุ้งกระจุยกระจายหมดเลยนะ ค่อนข้างที่จะใส่ยากอยู่พอสมควรเลยนะเจ้าปูนโดโลไมต์เนี่ย นะในโดโลไมต์ก็จะได้เออแมกนีเซียมกับแคลเซียมด้วยนะให้กับต้นปาล์ม นะทำให้ปาล์มเออ ดูดซึมธาตุอาหารได้ดีขึ้นนะที่เขาโฆษณานะ ดูจริงไม่จริงไม่รู้นะแต่ว่าก็ดู สภาพต้นนะ ส่วนตัวก็ใช้มา หลายปีแล้วนะปูนโดโลไมต์ ใช้ดีนะใช้ดีนะปรับค่า พี เอช ความเป็นกรดด่างในดินนะ น้ำปีนึงเนี่ยควรจะใส่ละปีละครั้งนะเรื่องดีของในหัวเนี่ยปีละครั้งนะ ปีละครั้งเลยนะต้นละห้าโล นี่ต้นนี้ทลายโคตรใหญ่เลยนะเนี่ย ผมยกไม่รอดอีกแล้วเช่นเคย เม็ดดำมับเลยนะ นะก็ปีหนึ่งใส่สักครั้งก็พอนะ หรือว่าสองครั้งก็ได้นะถ้าคุณมีเวลานะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ครั้งเดียวพอนะแม่เจ้าใส่โคตรยากบอกได้คำเดียวแม้ว่าจะมีเครื่องหว่านปุ๋ยก็ยังใส่ยากนะเพราะมันฟุ้งขึ้นบน อากาศเยอะนะ นะมันฟุ้งมากๆเลยนะยิ่งมีลมกระโชกแรงอะไรพวกนี้ด้วย ด้วยนะโอ้โหแม่เจ้าใส่ยาก แต่ถ้าลมนิ่งๆแบบนี้สามารถใส่ได้เลยนะครับ นี่ซอยเก็บรายละเอียดนะครับ เฮ้ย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  ต้องมี roll bar นะแทรกเตอร์เนี่ยถ้าทำสวนปาล์มนะ รถไถไม่มี roll bar ไม่มีตัวกาดกันเนี่ยบอกได้คำเดียวแทงกระจุยกระจายหมดเลยนะ แทงหน้าคนขับได้เลยเนี่ยทางปาล์มพวกนี้นะ นะก็ใครซื้อรถไถใหม่เนี่ยก็ไปทำ roll bar ซะ หน้ากันทางปาล์มตีหน้านะ <coughs> ก็ใช้มาสิบกว่าปีแล้วมั้งนี่ แอล สี่เจ็ด เรา โคตรอึดตึกตนกันเลยทีเดียวเชียว ก็ ราคาดีปาล์มนะช่วงนี้ราคาค่อนข้างที่จะดีเลย เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย หลัง <coughs> จากที่ลงแบบ เยอะมากนะราคาลงแบบเยอะมากนะ ตอนสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทเนี่ยลงทิ้งสี่สิบตังค์หกสิบตังค์ห้าสิบตังค์นะแม่เจ้า ลานเทนี่รีบกวาดเลยนะใจหายแวบเลยลานเทเนี่ย ก็น่าเห็นใจลานเทเหมือนกันนะ เขาก็ ทำหน้าที่ขนส่งแทนเรานะ บางเจ้าเนี่ยไปส่งโรงงานไม่ได้ นะครับ เจ้าโรงงานตัดราคาลงปรับลงปรับลงเนี่ย ลานเทก็ใจหายแวบเหมือนกันนะ อืม ก็ต้องทำใจนะ เราไม่ใช่ผู้กำหนดราคานะเรา ผู้กำหนดผลผลิต นะก็ทำให้ปาล์มออกก็แล้วกันนะมีขายทุก ทุกทุกทุก ทุกทุกราคาก็แล้วกันนะ มันก็จะได้เปรียบ นะ พยายามดูแลสวนอย่างสม่ำเสมอ นะเข้าใจว่าปุ๋ยแพงนะแต่ต้องทำใจนะมันต้องใส่ นะก็ต้องแค่แค่ใส่กันไปนะลอง ปรับตัวดู นะ รายย่อยเนี่ยหน้ามืดนะ แต่ถ้าเกษตรกรเออมีเนื้อที่เยอะๆเนี่ยก็คงจะ มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะเพราะว่าเนื้อที่เยอะเนี่ยเราก็ต้องใส่ปุ๋ยเยอะ <laughs> นะต้องจัดอัตราส่วนนะจัดสัดส่วนปุ๋ยที่จะใส่เนี่ยให้ลงล็อกนะ กับราคาปุ๋ยที่มันแม่เจ้าใช้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่แพงกันเลยทีเดียวเชียว แพงจริงๆนะ นะน้ำมันก็แพงปุ๋ยก็แพงนะปาล์มก็ ลงนะคืออะไรครับเนี่ย โชเฟอร์ทำอะไรครับ นะ ลองปรับตัวนะ เราไม่สามารถกำหนดอะไรได้นะนอกจากกำหนดผลผลิตได้อย่างเดียว นะปรับตัวกันไป นะในหัวก็ปรับสูตรปุ๋ยนะแค่ปุ๋ยใส่ไม่ได้แล้วนะ ปรับเป็นปุ๋ยสูตรผสมนะ ปุ๋ยสูตรผสมใช่ว่าจะดีนะมันมันได้ธาตุอาหารครบจริงนะแต่ว่ามันไม่ค่อยหนักแน่นนะผมมองว่ามันไม่ค่อยหนักแน่นสักเท่าไหร่ นะถ้าเทียบกับแม่ปุ๋ยเนี่ยความแน่นของปุ๋ยหรือว่าความเข้มข้นนะเรียกไม่ถูกกัน ไอ้เจ้าโชเฟอร์จะชนกูเปล่าวะเนี่ย ความเข้มข้นนะหรือว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วนะว่ามันไม่สามารถสู้แม่ปุ๋ยได้นะ ไอ้นั่นเราก็ต้องทำใจนะเราต้องใส่ปริมาณที่เพิ่มขึ้น นะนี่ผมใส่สูตรผสมมาสองรอบแล้วนะรู้สึกว่าปาล์มไม่ค่อย ไม่รู้สิไม่ค่อยได้ ไม่ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะมันมันเป็นนะแต่ว่ามันมันไม่เหมือนกับตอนที่เราใส่ แม่ปุ๋ยนะ เมื่อก่อนใส่แต่แม่ปุ๋ยนะยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์สิบแปดหกศูนย์ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับหลังๆมาเนี่ยใส่สูตรผสมนะ สิบสี่เจ็ดสามห้านะสิบสามเอ่อแปดสามห้าอะไรพวกนี้นะ โอ้โหใส่รู้สึกว่าใส่สองรอบสามรอบแล้วมัน มันไม่ใช่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ไม่หนักพอนะ ไม่แน่ใจว่าเราใส่น้อยเกินไปหรือเปล่านะครับ เพราะปุ๋ยสูตรผสมเนี่ยเราต้องใส่ปริมาณที่เยอะนะครับ ถึงจะได้ผลผลิตที่ เท่ากับเออเราใส่แม่ปุ๋ย แต่เมื่อก่อนใส่แม่ปุ๋ยโอ้โหได้หนักนะได้เยอะ <laughs> แต่ไม่เต็มหน่วยน้ำหนักก็ดีนะครับ เดี๋ยวก็ลองลองปรับตัวดูนะสงสัยต้องบอกในหัวว่าเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นแม่ปุ๋ยดีกว่าไม่ไหวแบบนี้นะ ปาล์มออกไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยก็ ทำยากเหมือนกัน นะ แต่ว่าข้อดีของปุ๋ยสูตรผสมเสร็จเนี่ยมันก็ดีนะก็คือมันธาตุอาหารครบนะ แต่ข้อเสียก็คือมันเบานะ ผมมองว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปหน่อย นะก็ต้องทำใจนะครับต้องใส่ปริมาณที่เยอะขึ้น นะ ก็เลือกเอานะตามความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบแม่ปุ๋ยมากกว่านะครับ จากที่ได้ลองสัมผัสมาแล้วนะ แม่ปุ๋ยผ่านกว่าเยอะ ถ้ามีตังก็แนะนำไปซื้อแม่ปุ๋ยใส่เอา ไม่มีตังก็ซื้อสูตรผสมก็ได้นะครับ ก็ใส่ปริมาณที่เหมาะสม ก็แล้วกันนะ นี่สังเกตเห็นว่ามันจะไม่ค่อยกินนะนี่เพราะตะกี้มันสูงนิดนึง ก็เป็นธรรมดานะมันก็ หญ้าเนี่ยมันเป็น ธรรมดาแล้วนะมันก็ตัดวันนี้นะ อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็งอกนะ ธรรมดา อย่าไปซีเรียสนะบางคนซีเรียสตัดสวนตัดสวน เห็นคลิปนะ แต่ไม่มีผลผลิตนะเราอย่าไปเน้นมันมากไอ้หญ้าอะไรพวกนี้นะ เราไปเน้นที่ลำต้นปาล์มมากกว่านะบางคนแม่งตัดแต่หญ้าอย่างเดียวนะปุ๋ยไม่ใส่ก็มันก็ไม่ได้มีผลผลิตให้คุณ เก็บเกี่ยวหรอกนะ นะ เอาเวลาที่จ้างตัดหญ้าเนี่ยไปหาปุ๋ยดีๆใส่ดีกว่า นะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ คร่าวๆนะ อี พี สองนะนี่ต้นนี้ทลายโคตร ดกเลย นี่สังเกตเห็น ได้เลยว่าทางเนี่ยมันไม่ค่อยแบะนะนี่ มันน่าจะขาดสิบแปดสี่หกศูนย์นะที่ผมเคยดูดูข้อมูลมาครับมันจะหนีบนะทลายมันจะหนีบดู ดูนะเนี่ยมันหนีบนะมันไม่ค่อยบานออกนะ ที่ผมเคยศึกษามาเนี่ยการที่ มันหนีบแบบนี้นะเจ้า ตัวก้านทลายเนี่ยมันจะสั้นด้วยนะ เนื่องจากขาดสิบแปดสี่หกศูนย์นะหรือตัวกลางฟอสฟอรัสหรือเปล่าวะ นะ เอ็น พี เค ฟอสฟอรัสนะนะฟอสฟอรัสแหละ นะ แต่อยากให้มันดันออก แบะออกนะก็สิบแปดสี่หกศูนย์นะใส่เข้าไป นะหรือว่าร็อกฟอสเฟตก็ได้นะครับ เลือกเอานะ มันหนีบมันหนีบนะแทงโคตรยากเลยนะบอกได้คำเดียวผมเคยแทงเองแล้วเหมือนกันนะแทงยากชะมัดเลย แทงยากชะมัดเลยจริงๆนะครับนี่ น่าทลายหนีบหนีบเนี่ย นะ ต้องอัดต้องอัดร็อกฟอสเฟตเข้าไปฟอสเฟตร็อกฟอสเฟตไม่ใช่เอาลิ้นพันกันเลยทีเดียวเชียว นะต้นนี้ก็เช่นกันนะร็อกฟอสเฟตนะครับ อัดเข้าไปนะครับ โอเคคลิปนี้มาเนี่ยกันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม